สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ ผู้เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น โหไม่นะติดเตียงสี่เดือนท่านผู้ชม ไม่คิดว่าจะหายนะครับ หายได้นะครับเพราะถ้ารักษา ก็ลงคลิปไปแล้วเนาะท่านผู้ชมเข้าไปดูได้นะครับสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น ที่อาการหนักมากๆเลยนะขาลีบไปข้างนอนติดเตียงนะเข้าไปดูครับว่าผมหายได้อย่างไรนะครับ แต่วันนี้ ผมจะมาสอนท่านผู้ชมครับ รักษา ไหล่ ใครที่เป็นยกแขนไม่ขึ้นนะไหล่อักเสบเอ็นไหล่ฉีกนะครับ ปวดไหล่ไม่มีสาเหตุ มาฟังตรงนี้ก่อน แล้วคุณจะรู้ด้วยว่าเอ้ยมันเกิดจากอะไรแล้วจะแยกแยะได้ยังไงนะ ตรงนี้ดีมากนะครับ หนึ่งเลย ถ้าเราเจ็บไหล่เจ็บแขนนะครับ ส่วนมากเราจะไปไหน เราก็จะไปนวดไปหาหมอไปทายาไปฉีดยาไปสารพัดเลยใช่ไหม แล้วเราจะต้องรู้ด้วยว่าไอ้ที่ไหล่เราเจ็บมันเจ็บเพราะอะไรก่อนนะฮะต้นเหตุก่อน ถ้าเราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุมันรักษายังไง มันก็ไม่มีวันหายครับ อย่างเช่น ถ้าเรารู้ว่าเราไปล้มมาแล้วเอามือดันพื้นล้มกระแทกปึ๊กอ้าวเอ็นหัวไหล่ฉีก อันนี้เรารู้ อันนี้เรารู้มาว่าเราใช้แขนเนี่ยเราไปทำงานหนักเกินทำทำทำเนี่ยแล้วมีอาการเจ็บปวดอักเสบ อันนี้เรารู้ถูกไหม เรารู้ต้นเหตุเราจึงรักษาง่ายอ่าแต่ถ้าเราไม่รู้ต้นเหตุเช่น อยู่ๆนอนอยู่ตื่นขึ้นมาปวดเฮ้ย เฮ้ยทำไมปวดได้ว่าไม่ได้ไปทำอะไรมาเอาละอันนี้งงเลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ถ้าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรจะต้องไปดูที่ต้นเหตุนะครับ ต้นเหตุสาเหตุที่เฮ้ยทำไมมันเกิดจากอะไรวะ ก็ต้องไปศึกษาค้นคว้าใช่ไหมแต่วันนี้ไม่ต้องมาดูที่นี่ คนที่ปวดแขนปวดไหล่นะฮะชาแขนชานิ้วโดยที่ไม่มีสาเหตุเลยนะครับไม่มีต้นเหตุว่าไปล้มไปกระแทกไปดันไปใช้งานหนักมานะแล้วอยู่มันปวดนะครับ มันเกิดจากหมอนรองกระดูกคอไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท อันนี้แยกไว้ก่อน อันนี้แยกไว้ก่อน ถ้าท่านใดปวดแบบไม่มีสาเหตุให้เข้าไปดูตรงนี้ ปวดคอร้าวลงขาไอ้ร้าวลงแขนปวดคอร้าวลงแขนนะครับอันนี้จะเกิดมาจากหมอนรองกระดูกคอทับเส้นเลือดทับเส้นประสาททำให้เลือดไม่มาเลี้ยงแขนทำให้เส้นประสาทแขนมีอาการปวดทรมานแล้วก็ชาแขนชามือชานิ้วใต้ไหล่ใต้รักแร้นะครับอันเนี้ย คือหมอนรองกระดูกคอทับเส้นคือปวดไม่มีสาเหตุ แต่วันนี้จะมาดูคนที่ปวดไหล่แบบมีสาเหตุเช่น หกล้มมือไปเท้าไว้นะครับ ใช้งานหนักยกของหนักนะครับข้างใดข้างหนึ่งที่เป็นประจำอันนี้รู้สาเหตุมาดูวิธีแก้ไขดูวิธีรักษากันนะครับหนึ่งนะครับ รวมๆเลยนะสำหรับคนที่มีอาการปวดไหล่ไหล่ติดนะครับ เอ็นหัวไหล่ฉีกที่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรเนาะมีวิธีรักษาหนึ่งเลยจะต้องขยับไหล่ครับ ถ้าเราปวดเราเจ็บเราจะไม่ขยับบางคนเนี่ยถึงกับเอาผ้ามาผูกคอแล้วเอาแขนห้อยไว้อย่างนี้ เพราะว่ากลัวไหล่ขยับมันเจ็บ ผิดมากถ้าคุณทำอย่างนั้นมันผิดมากบางคนทิ้งไว้อย่างนี้อุ้ยปวดพอยกขึ้นไม่ปวดก็เลยหาผ้ามาพันแล้วก็ยกไว้ใช่ไหม ผิดมาก มันปวดมากเนี่ยเพราะว่ามันอักเสบนะครับมันปวดมากเพราะมันเกิดการฉีกขาดมันปวดมากเพราะเกิดการล็อกนะครับมันปวดมากเพราะว่ามันก็มีหลากหลายนะครับแต่ถ้าเรารู้สาเหตุอย่างนี้แล้วนะครับ ให้เราบริหารตามที่ผมบอกแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้น มันไม่สามารถทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้หายนะครับ มันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นผมรักษาตัวเองเก้าเดือนนะครับกว่าจะหาย สาเหตุของผมก่อนผมล้มนะแล้วเอามือดัน ล้มอย่างนี้แต่ ล้มของผมมันล้มรุนแรงนะผมเล่นโรลเลอร์เบลด โรลเลอร์เบลดคล้ายสเก็ตอะวิ่งไปข้างหน้าแล้วคราวนี้หงายหลังครับหัวจะฟาดพื้นดิก็รีบเอาแขนไปเท้าครับ ลองนึกดูนะวิ่งมาเร็วๆแล้วฟาดวิ่งมาวิ่งมาเร็วแล้วฟาดเนี้ย นะวิ่งมาเร็วแล้วฟาดปุ๊บมันยิ่งเพิ่มพลังในการล้มใช่ไหมทำให้แขนผมเนี่ยเกือบหักเลยนะแต่แต่ไม่หักเพราะว่าผมโหนบาร์มาแข็งแรงทีนี้เอ็นหัวไหล่ฉีกครับปืด โคตรทรมานเลยครับรักษาตัวเองมาเก้าเดือนเก้าเดือนเต็มขยับไม่ได้ครับปล่อยอย่างนี้ก็ไม่ได้เจ็บต้องเอาผ้าพันยก จะเอาไปข้างหลังหมดสิทธิ์จะยกขึ้นอย่างนี้หมดสิทธิ์ครับทำให้เรานั้น เสื่อมสมรรถภาพในการใช้แขนไปเลยนะครับ รักษาอยู่เก้าเดือนหายนะคราวนี้พอเวลาผมทำหายเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็มาลงคลิปปรากฏว่าคนที่ไม่ได้เป็นเอ็นหัวไหล่ฉีกนะครับเขาแค่เจ็บไหล่ไหล่ติดไหล่ล็อกไหล่อักเสบ เอ็นไหล่เสื่อมอะไรพวกนี้นะเขาก็ทำตามปรากฏว่าเขาหายด้วย อ่าพอเขาหายด้วยผมก็เลยเอ้ยอ้าวมันหายได้เว้ยเนี่ยก็ดีนะครับผมก็เลยนำวิธีนี้มาเผยแพร่นะครับอ่ะมาดูวิธีรักษาก่อนนะครับ <coughs> เอารวมๆนะครับมันจะมีอยู่ไม่กี่ท่านะครับท่าที่หนึ่งครับให้เราแกว่งแขนครับแกว่งยังไงแกว่งแบบนี้ให้ดูก่อนนะ ให้เราเอาแขนเนี่ยนะครับ อย่างนี้นะเอามือเท้าหรือนั่งก็ได้นะครับมือดันกำแพงไว้หรือนั่งก็ได้นะครับจากนั้นให้ให้เอาแขนที่เป็นไหล่ที่เป็นนะจิ้มไปที่พื้นนะครับ นี่ฮะที่ชี้อยู่ที่พื้นนะครับจากนั้นก็วาดวงกลมครับวงกลมเข้าอย่างเงี้ยสามสิบครั้ง พอครบสามสิบครั้งเสร็จให้หยุด มือช่วยหยุด มันจะปวดมากแล้วก็ย้อนกลับอีกสามสิบครั้ง ดูเหมือนง่ายเอ้ยก็แค่แกว่งแขนเนี่ยไม่ใช่ครับผมไม่ได้ใช้แขนแกว่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังพอครบสามสิบครั้งนะครับก็หยุดอย่าลืมนะฮะเอามือจิ้มไปแล้ววาดเป็นวงกลมนะครับให้ใช้นิ้วชี้เนี่ยวาดพื้นเป็นวงกลม นะครับ ทั้งเข้าทั้งออกอย่างละสามสิบ เวลาท่านผู้ชมแกว่งอย่าใช้แขนนะครับให้ใช้ไหล่ให้ใช้ไหล่ตรงที่ปวดเนี่ยเป็นตัวแกว่ง ไอ้ไหล่ตรงที่ปวดนี่แหละครับเป็นตัวแกว่งเลยครับแกว่งเข้าไป แกว่งเข้าไปใช้ไหล่นะอย่าใช้แขนนะครับใช้ไหล่ ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือท่าที่หนึ่งนะครับเอาละมาดูท่าที่สองนะครับ ท่าที่สองเนี่ยมันจะ ต้องใช้กำแพง ท่าที่สองท่านผู้ชม เราจะ เอาแขนข้างที่เป็นต้องมันลำบากข้างที่สองแต่ต้องทำให้ได้นะต้องทำให้ได้นะครับต้องทำให้ได้นะครับ ให้เอามือครับไปชิดกำแพงนี้ นะ สมมุติอันนี้เป็นกำแพงก็แล้วกันนะเสานี่เป็นกำแพงก็แล้วกันนะ พอเอามือชิดมันจะยกก็ยกลำบากเนาะเอามือประคองมาช่วยยกนะครับพอชิดกำแพงเสร็จปุ๊บให้ท่านผู้ชมเดินเข้าไปหากำแพง โดยที่สไลด์แขนขึ้นนะเดินเข้าไปหาก็สไลด์ขึ้นเดินเข้าไปหาก็สไลด์ขึ้นเดินเข้าไปหาก็สไลด์ขึ้นสไลด์ขึ้นสไลด์ขึ้นจนกระทั่งหน้าเราแนบกับแขนครับ ค้างไว้ครับประมาณสิบห้าวินาทีนะครับ ถึงยี่สิบวินาที จากนั้นก็สไลด์ลงครับปื๊ดเดินมาสไลด์ลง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 อย่างนี้ครับแล้วค่อยลง ทำอย่างนี้ครับประมาณสามสิบครั้งนะครับทำทุกวันเลยเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับแรกๆมันจะไม่ได้บางทีขึ้นไปโอ๊ยปวดแล้วพอจะสไลด์ไปได้แค่นี้เองฮะก็ไม่เป็นไร สไลด์ได้แค่ไหนแค่นั้นแต่พยายามให้มันสุดแล้วเอาแขนชิดให้ได้นะครับ ทำอย่างนี้ทุกวันนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับ แล้วก็ท่านี้ด้วยนะครับ สองท่าสองท่าเองนะครับ เวลาท่านผู้ชมอยู่เฉยๆก็เอาน้ำมันร้อนๆนะครับเช่นน้ำมันมวยยาหม่องนะครับเอามานวดบริเวณที่ปวดนะครับเอามาคึงเอามานวดอย่ากระชากนะครับอย่าให้ใครมาบีบนะครับ อย่าให้ใครมาบีบนะอย่าให้ใครมาดึงมากระชากนะครับห้ามนะห้ามมันจะดีตอนทำแต่มันจะแย่หลังจากนั้นนะครับก็ทำเองนะครับเรานี่แหละทำเองนะครับเราคือหมอที่ดีที่สุดนะครับตัวเราเราก็ทำไปนะครับ แล้วก็ทำตามที่ผมสอนนะครับอุ้ยมีอยู่แค่สองท่าเองนะครับก็ทำไประยะเวลารักษาตัวแล้วแต่เป็นมากเป็นน้อยผมเก้าเดือนเกือบปีไม่คิดว่าจะหายก็หายนะดู หายแล้ว หายแล้วแต่มันจะมีเสียงนะใครที่เป็นจะมีเสียงที่ไหลนะครับกุ๊บกับกุ๊บกับบางทีก็ดังเหมือนแบบ เหมือนแบบยางมัดกันอีดนะบางทีก็ดังกับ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 แล้วแต่แล้วจะดังแบบไหนนะครับ ก็นี่คือวิธีรักษา ไหล่เจ็บไหล่ล็อกไหล่เสื่อมนะครับ มันช่วยได้คุณจะกลับมาหายคุณจะใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติจะได้ไม่ต้องนอนกังวลนะบางคนนอนแล้วสะดุ้งตื่นเลยนะมันปวดจนสะดุ้งตื่นนะครับอันนี้สำหรับคนที่ รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรนะครับส่วนคนที่ไม่รู้สาเหตุว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้กระแทกไม่ได้ยกของหนักไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ๆมันก็ปวดทรมานมากอันนี้สันนิษฐานไว้ก่อนเป็นที่หมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทร้าวลงแขนชานิ้วชาฝ่ามือก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับผมก็ ลงไว้ให้พิมพ์คำว่าปวดปวดปวดคอร้าวลงแขนก็จะเห็นแล้วนะครับเข้าไปดูนะครับเอาละคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับใครชอบรายการนะครับ ใครที่ชอบในตัวผมแล้วก็ชอบในรายการนะครับ สามารถสนับสนุนนะครับหรือช่วยเหลือผมได้นะครับในช่องนะทางช่องทางนี้ครับวิโรจน์แซ่ลิมธนาคารกรุงเทพนะครับจะได้มีกำลังใจดีๆทำคลิปต่อไปนะครับ ผมอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้นะฮะก็เพราะการสนับสนุนของท่านผู้ชมหลายๆท่านนะคนละห้าบาทสิบบาทก็ ทำให้เรานั้นไปต่อได้นะครับนะใครเห็นความสำคัญก็บริจาคตามนี้นะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะ อย่าลืมนะฮะทำทุกวันทรมานไหมทรมานมาก ที่สุด นะเวลาทำเนี่ยมันสุดแล้วมันโอ้โหปวดแต่มันก็ต้องอดทนอดทนในการทำทำไปเรื่อยๆนะครับมีคนถามกินยาแก้ปวดได้ด้วยไหมถ้าปวดก็กินถ้าไม่ปวดมากอย่าไปกินนะครับ ถ้าปวดมากเอากินก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆทำไปทำไปเรื่อยครับผมเชื่อว่าไม่เกิน ไม่นานเกินไปมันจะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆหายแต่ต้องมีมานะนะต้องมีวินัยในการทำไม่ใช่ว่าทำแป๊บๆเลิกทำแป๊บๆเลิกทำไม่มีหายครับเพราะการบำบัดใช้ระยะเวลาต่อเนื่อง การบำบัดคือการใช้ระยะเวลาต่อเนื่องในการรักษา คุณคือหมอที่ดีที่สุดตัวคุณเองนะครับ โอเคไหมอ่าคลิปหน้าจะเป็นเข่าใครที่มีอาการปวดเข่าเข่าล็อกเข่าเสื่อมเข่าบวมเข่าติดเสียวเข่า ปวดเส้นใต้เข่านะ คลิปหน้ามีวิธีรักษาครับหายจริงนะผมเป็นมาตั้งหลายปีผมยังหายได้ท่านผู้ชมก็หายได้นะครับสำหรับใครที่เป็น ปวดเข่าเข่าล็อกเข่าเสื่อมนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สำหรับจ่าพันธ์วิโรจน์ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สามแสนคนแล้วดีใจมากขอบคุณครับ